ลงคอยเลยเลยมาสิตู้ขึ้นตัวไฟเนาะมือมือมือ ไฟไหลลงเรื่อยๆๆ
ไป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  อู้ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม เดี๋ยว เราจะไปดูอ่ารถบดปลาเราสักหน่อยโอ้โห มันจะขึ้นมานี่ อู้จังบักสังเลยพี่น้องอีลงไปยังไงเราปูดำกู อุยตาย <laughs> โอ้ ลงไปแบบไหนดิ
พุ่มมือเลยว่าแม่
สวัสดีครับ โอ้ ทำท่าทำท่า
ปู่ดำน่ะประมาทเกินลูก
โอ้มีเรามันจะขึ้นมานี่
แล้ว
มันไหลลงเลยบนปูดำ
นี่มันอยู่นี่ มันเวียงอ่ะก้อนหินอ่ะมันดึงแล้วเขากระแทกนะตึ๊บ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 อ่ะเวียงปั๊บ
ไหลลงเลย โอ
ไหล้ค่อยลงค่อยเลยเลยมาสิตู้ขึ้นตัวไฟเนาะมือมือมือ ไฟไหลลงเรื่อยๆๆ
โอ้มันจะไม่ได้ย้ายแมคโครมาพุ่นบ่พี่น้อง ตกในร่องปูนเนาะ เอาเดี๋ยวผมเอารถออกห่างๆนะครับ มาครับอู้ ลึกไม่ใช่เล่นๆครับพี่น้อง โอ้ถือว่าเอาเรื่องนะทุกคน เพราะแม่นอันนี้ปันไดครับ โอ้วันนี้พี่จ่ามาช่วยครับจ่าพัด ทีมงานจ่าพัด จ่าพัดกับมาครับ โอ้แมนบอลละปามจะบรุษบ่ เอาเดี๋ยวจะเอารถเกตดึงเบิ้งกันครับถ้าบ่ขึ้นสงสัยจะได้ไม่โกโอ้ ผู้ดำติงเมื่อกี้มันหยับลงเลยว่ะ โอ้ โอ้ดึง โอ้ดึงเสาเลยว่ะปลาเรา อู้อู้เอา ไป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  อู้ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ โอ้ หวาดเสียวครับพี่น้อง โอ้ขึ้นเด้อ อ๋อโอ้ขึ้นครับโอ้สุดยอด <coughs> แม่ถ้าไม่ได้จ่าพัดไม่ขึ้นนะครับนี่
ขึ้นไปขึ้นครับ
ไม่ขึ้นเลยเนาะ
ประสบการณ์เยอะ
เออ <laughs> แม่แต่จ่าพัดผมมาซอยนี่บ่ขึ้นเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ลงไปยังไงนี่โอ้ปูดำปูอันตรายครับ เออมันลื่นลื่น เอาดีที่ขึ้นได้ครับโอ้ผมยังยานมันบ่ขึ้นยานเลยเอาแมคโครมาครับ อันตรายครับรถบดนี่ตัวอันตรายเลยนะทุกคนเห็นว่าเล่นกิ้งไป เห็นว่าเล่นกิ้งไปกิ้งมาซื่อๆนี่บ่แมนเลยพี่น้อง <laughs> อันตรายรอบด้านเหมือนกันครับ ไป เอาไหมครับระวังระวังยังไงเด้อผู้ดำ เนี่ยครับ อ่ะรถเกต <coughs> แม่แกก็แห้งว่าคอยกันครับรถเกตนี่ โอ้กำลังแกถือว่าสุดยอดขึ้นกันเลยเนาะรถเกตไปยังเรานี่ <laughs> เบิ่งไอ้ไทยเราไปมุนหมดเลยพี่น้องแถวนี้ โอ้นี่ครับ อ่า <coughs> แห้งกันเลยเนาะ
อังวะ
<laughs> แน่นอนนี่กันเดี๋ยวเขาว่าตั้งสิบ่ขึ้นนะ
นอนถ่าทายเลยว่ะ เจ้าเอ้ยมาเวียนงามมอน
โอ้งามอยู่
เฮ้ย
<laughs> โอ้แป้วโซ่ย่างไก่ไหม แป้วโซ่ย่างไก่ไหม โอ้ โดดลงลงไปเลยพี่น้อง โอ้นี่นะครับไม่มี ไม่มีใครอยากพลาดนะทุกคนมันก็ดีได้มันบ่มีน้ำเลยพี่น้องครับมันมีน้ำมันสิโอ้มันสิบ่มึนตุลุยตะไหลอยู่บ่ ของปูนครับถ้าเลิกกว่านี้นี่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ครับบางที่ผมขับรถบดน่ะ ผมก็ย่านนะพี่น้องเพิ่นว่าให้เหยียบขอบๆนี่โอ้ เสียวแห้งเลยขนาดมันไม่ได้ลึกขนาดนี้นะ ถามว่ามันไม่ได้ลึกขนาดนี้โอ้ นี่เหยียบขอบนี่อันตรายมาก ไปแล้วครับ ไม่มีใครอยากให้พลาดครับ ดีแต่ไม่มีใครเป็นอะไร แล้วก็รถไม่เป็นอะไร <laughs> คือได้เรียบร้อยพี่น้อง ไปต่อครับ เอาไปครับพี่น้อง ไปเสร็จสิ้นภารกิจ <coughs> ลากรถบดอู้อันตรายมาก อ่ะ ก็ถือว่าปลอดภัยครับพี่น้อง อุปสรรคนี่มีตลอดนะพี่น้อง <laughs> กับการทำงาน <laughs> อ่ะ เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้ สวัสดีครับ